I am Groot. I am Groot. I am Groot.
ฮัลโหล ฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญ ช่องที่จะเมาท์วายเรื่องก็งานถัก งานฝีมือ เมื่อครู่นี้เราก็ได้เห็นตุ๊กตา I am Groot นะคะ จาก Guardian of the Galaxy นั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้เราก็จะมาถัก Baby Groot น้อยกัน โอเคค่ะ ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe like แชร์ก็ฝากกด Subscribe like แชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้ช่องก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ ตลอดตลอดจ้า พร้อมแล้วเราก็ไปดูวัสดุอุปกรณ์ถัก Baby Groot กันจ้า โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักกันนั้น เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะถัก Baby Groot ของเรากันก่อนนะคะ ก็จะมีไหมพรมขนาด สี่ พลายนะคะ เข็มโครเชต์สองหัวนะคะ ก็คือ สามทับศูนย์ แล้วก็ สี่ทับศูนย์ นั่นเองนะคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็ตัว มาร์กนะคะ แล้วก็มีตานะคะ อันนี้เป็นตาแปะวงรีขนาด แปด มิลนะคะ ตาสีดำ แล้วก็เข็มเย็บไหมพรม กาวไว้สำหรับติดลูกตานั่นเอง แล้วก็มีใยโพลี โอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อม เราก็ไปลงมือถักกันเลยค่ะ
โอเคเราจะเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยการถักแขนของ Baby Groot กันก่อนนะคะ ก็ใช้ไหมสีน้ำตาลทองนี่แหละจ้านะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยการขึ้นห่วงแบบก้าวกลับด้านแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จิ้มลงไปในห่วงเลยค่ะ เกี่ยวขึ้นมาปรื๊ดอ่าจากนั้นแล้วก็เกี่ยวค่ะ แล้วก็ลอดผ่านถักตัว X นั่นเองนะคะ หรือการถักคอทอนั่นเอง สอง อึดเนี่ยพอหลุดปุ๊บนะ อ่ะ สาม สี่ แล้วก็ห้าตัว X ค่ะ ขวัญทำหลุดบ่อยเพราะว่าชอบติดดึงตึงนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ดึง ดึงให้สุดเลยค่ะ ดึงให้ห่วงเขาชิดติดกัน จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ทำการ จึ๊บจิ้มเขาลงไปจ้า แล้วก็ลอดผ่านนะคะ อ่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่เพื่อเป็นหลักเริ่มต้นของแถวแรกนั่นเอง จากนั้นแล้วนะคะ ฮึบฮึบฮึบอ่ะ จิ้มหลักที่หนึ่งค่ะ เราจะถักไปทั้งหมดสี่ตัว x ก่อนนะคะ หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะ สอง สาม แล้วก็ สี่ อ่า จากนั้นแล้วหลักสุดท้ายหลักที่ห้าของเรา เราจะ ถักตัว V นะคะ หรือการถักซ้ำลงในหลักเดียวกันนั่นเอง โดยการถักลักษณะของตัว X นั่นเอง นะคะ ให้ให้แขนของ Baby Groot ของเราเนี่ยนะคะ ดูป้อมๆนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วก็อืดเกี่ยวกัน เนี่ยถ้าดึงแน่นเกินไปนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้เนาะ อ่ะ คือเป็นคนที่ติดดึงแน่น เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนที่ค่อนข้างถักแน่นนะคะ ก็ใช้หัวเข็มประมาณสี่ สี่ครึ่งนะคะ จะโอเค อ่ะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ลอดผ่านให้หมดค่ะนะคะตอนนี้เรายังดูไม่เป็นทรงเนาะอ่ะจากนั้นแล้วนะคะขึ้นโซ่จากนั้นแถวที่สามจนถึงแถวที่หกนะคะเราก็จะถักไปเลยค่ะห้าตัว x นะคะหนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นั่นเองจิ้มเป็น สันเปียแบบนี้ นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมออกมา แล้วก็ลูดผ่านถักแบบนี้ไปสองชิ้นค่ะเอาไหมสีน้ำตาลทองขึ้นมาแล้วก็บิดห่วงเขาแบบนี้นะคะให้เป็นเก้ากับด้านเอาหัวเข็มเบอร์สี่ทับศูนย์ใส่เข้าไปในห่วงเลยค่ะแล้วก็เกี่ยวขึ้นมารีบล็อกโซ่นะคะกันโซ่เลื่อนหลุดออกจากห่วง อ่ะเราจะถักแบบก้นหอยกันนะคะก็จิ้มลงไปเกี่ยวขึ้นมา ถักคอทอหรือการถักตัว x นั่นเองนะคะอ่ะเราถักทั้งหมดห้าตัว x ค่ะ ถ้าดึงแน่นไปก็จะหลุดนะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆกันนิดนึง ไฟสว่างไปไหมคะเผอิญว่าตอนนี้ขวัญเปลี่ยนไฟใหม่นะคะแล้วก็ทำฉากใหม่ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นอ่านะคะสาม สี่ ห้าก็เข้ามาพูดคุยกันได้จากนั้นแล้วเราก็ดึงปลายเลยจ้ะรูดออกนะคะติชมกันได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคเราย้ำเสร็จแล้วกลับมาในหลักที่หนึ่งค่ะ ถ้าใครที่ดึงค่อนข้างแน่นนะคะเทคนิคของขวัญก็คือปรับหัวเข็มเอาหัวเข็มเบอร์สาม แล้วก็สอดเข้าไปดึงแน่นมากๆจะเกิดอาการแบบนี้ก็คือไม่สามารถที่จะแทงเข็มเข้าไปนั่นเองแล้วก็รอหอนะคะหรือการตบซีนั่นเองดึงเข้าหาตัวเพื่อให้ห่วงเขาชิดติดกันจากนั้นแล้วเกี่ยวไหมออกมาจ้าขึ้นโซ่เป็นถักเริ่มต้นถักหลักถัดไปอ่ะนะคะต่อไปเราจะมาใส่ ตัว V V ก็คือการถักซ้ำในหลักเดียวกันสองครั้งนั่นเองนะคะ เกี่ยวรูดผ่านอ๋อลืมปรับหัวเข็มเป็นเบอร์สี่จ้าเมื่อกี้ถักเป็นเบอร์สามเนาะอ่ะถ้าใครถักสบายๆนะคะไม่ดึงตึงเกินไปก็ใช้เข็มเบอร์สามได้แต่งานเขาก็จะแน่นขึ้นมานิดนึงนะคะอ่ะโอเค ซ้ำหน้าจุดเดิมอีกหนึ่งครั้ง โอเคเราก็จะถัก V ไปทั้งหมดห้าครั้งตอนนี้ไปแล้วหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จิ้มซ้ำที่จุดเดิม หลักที่สอง พอได้ห้าตัว V นะคะก็ลองนับที่สันโซ่ดูว่าจะครบสิบไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเคเราครบสิบแล้วจ้าจากนั้นแล้วก็จิ้มหลักแรกพาดปลายไหมไปเพื่อเป็นการเก็บชิ้นงานไปด้วยแล้วก็ดึงรูดออกให้หมดดึงเข้าหาตัวโอเค แถวที่สามนะคะเราก็จะถักเป็นปกติเลยนะคะสองแถวสี่ สามกับสี่นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมขากันอีกครั้งหนึ่งออกถักสองชิ้นนะจ๊ะชิ้นที่สองยังไม่ต้องตัดไหมค่ะณตอนนี้ก็มาแล้วสองขานะคะโอเค ก็ขึ้นแถวที่ห้านะคะโดยเริ่มจากแถวที่เอ่อไม้ที่ค้างอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่ห้าเราก็ ถักค่ะถักเป็นปกติทุกหลักนะคะไปสิบหลักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูการเชื่อมต่อ พอได้สิบตัว x แล้วนะคะเราก็ทำการเชื่อมด้วยการใส่สองโซ่ค่ะโซ่ที่หนึ่งโซ่ที่สองนะคะจากนั้นแล้วก็ มาจิ้ม นะคะในหลักที่ หนึ่งของขาที่หนึ่งที่เราถักทิ้งไว้นะคะก็ถักตัว x เป็นปกติไปเลยค่ะไม่เพิ่มไม่ลดนะคะให้ได้สิบหลักนับกันด้วยนะจ๊ะ หลักที่เก้าแล้วก็หลักที่ สิบจากนั้นแล้วนะคะเราก็ จับตัว ที่เราถักโซ่ไว้นะคะ จิ้มลงที่หลัก ตัวสันโซ่ด้านหนึ่ง นะเราก็ลูดผ่าน ถักตัว X นั่นเองค่ะบนตัวโซ่นะคะ แล้วก็เกี่ยวลอดผ่านโอเคนะตอนนี้สิบ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสองแล้วนะคะต่อไปในแถวที่ หกนะคะเราก็จะถักไป บางคนเขาจะเรียกสองอันนี้เป็นแถวเดียวกันเนาะก็แล้วแต่ขึ้นโซ่หลักเริ่มต้นจ้าจากนั้นเราก็ถักไปอีก ห้า เอ็กซ์ นะคะไม่เพิ่มไม่ลดนะ นับกันด้วย นะคะแล้วก็อย่าดึงแน่นมากไม่งั้นจะหลุดอย่างเมื่อครู่นี้ แล้วก็หลักที่ สิบจากนั้นแล้วเราก็จะมาแทงอีกฝั่งหนึ่งของตัวโซ่นะคะ ครั้งที่หนึ่งแล้วก็โซ่ในหลักถัดไป ครั้งที่ สองจากนั้นแล้วก็ถักไปอีกสิบตัว X ของขาฝั่งที่สองค่ะ หลักที่ยี่สิบนะคะสิบ ยี่สิบแล้วก็ตรงนี้ก็ยี่สิบสองอ่ะ ต่อไปหลักที่ยี่สิบสามก็เป็นตัวโซ่นะคะแล้วก็ยี่สิบสี่ก็บนตัวโซ่อีกหนึ่งหลักนั่นเองก็เท่ากับว่าครบแล้วยี่สิบสี่หลัก หลักที่ยี่สิบ สามอุยตอนออกนอกเฟรมขอโทษด้วยนะคะหลักที่ยี่สิบสี่บางทีก็ไม่ทันดูเนาะอ่ะโอเคในแถวที่เจ็ดนี้นะคะก็ถักเป็นปกตินะคะไม่เพิ่มไม่ลดยี่สิบสี่หลักนี้เราก็ทยอยกันใส่ใหญ่นะคะเราจะไม่ใส่พรวดเดียวตอนท้ายนะคะเราจะค่อยๆใส่เพราะว่าตรงขาเนี่ยก็ต้องมีใหญ่กันนิดนึงซึ่งเวลาใส่แบบนี้ก็ช่วงจังหวะถักก็ระวังตัวใยโพลีเขาโผล่ออกมาด้วยนะคะ แรกๆเขาก็จะไม่ลงหรอกค่ะก็กดแบบนี้ ก็ถามถึงว่าต้องใส่กันขนาดไหนก็กดแล้วเขาไม่ยวบนั่นเองนะคะกดแล้วสปริงตัวกลับอะไรประมาณนี้นะก็เท่ากับว่าเป็นการใส่ใยที่พอดีแล้วนะโอเคค่ะเดี๋ยวขวัญขอถักเพิ่มนะคะในตำแหน่งแถวที่แปดเนี่ยเราจะใส่ สาม เอ็กซ์ วี นะคะเพื่อให้ตัว Baby Groot ของเรานะคะค่อนข้างอ้วนนิดหนึ่งนะจ๊ะคือขวัญไม่ชอบผอมแห้งนะคะให้เขามีเนื้อมีหนังนิดนึงอ่ะโอเคค่ะก็หนึ่ง ในขณะเดียวกันเห็นไหมคะขวัญจะใช้นิ้วกลางกดใยโพลีเอาไว้ไม่ให้เขาโผล่ขึ้นมานะคะ ครั้งที่สามโอเคแล้วก็อ่ะก็ สาม เอ็กซ์ วี ไปก่อนจ้านะคะก็ใส่ สาม เอ็กซ์ วี ไปหกรอบเลยนะคะแล้วก็มานับกันนะคะว่าเราถักแล้วครบสามสิบหลักกันตอนนี้นะเราก็ได้พุงนิดๆของเจ้า Baby Groot ของเราแล้วนะคะก็ ก็ เกี่ยวขึ้นโซ่ค่ะเริ่มต้นเราก็จะถักไปทั้งหมด สาม เอ็กซ์ นะคะเหมือนเมื่อครู่นี้เลย นะคะ สอง แล้วก็ สามโอเค เต็มสันเปียแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ถักค่ะเราก็เกี่ยวเฉพาะเส้นที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ อ่าหรือการถัก F L O นั่นเองนะคะการแทงเส้นหน้าขาเดียวรวบหนึ่งครั้งจากนั้นแล้วก็รูดอีกหนึ่งทีดูอีกทีนะคะในการถักลดหนึ่ง ถักเป็นปกติก่อนค่ะสอง แล้วก็ สาม เกี่ยวตัวเอ่อกดตัวใหญ่เขาให้กดลงด้วยพอได้สามเสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะเกี่ยวเส้นหน้ายังไม่ไปไหนนะคะบิดไหมเล็กน้อยกลับมาถักเกี่ยวเส้นหน้าอีกหลักหนึ่งจากนั้นแล้ว รวบหนึ่งครั้งรวบครั้งที่สองคือการถักตัว A ในสไตล์ของขวัญโอเคณตอนนี้เราลดมา สอง เอ แล้วเดี๋ยวเราไปทำอีก สี่ เอ นะคะเราก็จะเหลือทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักไหมนะคะก็เดี๋ยวไป ถักตอนแถวที่ สิบสอง และ สิบสาม นับกันอีกทีค่ะ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ แทงเต็มเส้นนะคะ อ่ะตรงนี้ไม่ถักจ้าดึงไหมมาในหลักที่หนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยว อึ๊บดึงเข้าหาตัวเราก็จะไร้รอยต่อแล้วโอเคก็นับแล้วสองแถวนะคะอ่ะเดี๋ยวงงตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือตัว mark ค่ะ mark ห่วง mark แถวนะคะก็จะได้ไม่ต้องสามารถกลับไปนับหนึ่งใหม่นะคะเราก็รู้ว่าตำแหน่งตรงนี้คือช่วงลดนั่นเองมาในแถวที่สิบสี่คราวนี้เราจะรวบเขาทุกหลักนะคะก็คือการถัก A ทุกหลักนั่นเอง ทีนี้ตำแหน่งตรงนี้นะคะขวัญจะถักธรรมดาเพราะว่าเป็นช่วงเหมือนเหมือนช่วงไหล่นะคะ หนึ่ง สอง สามรวบ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ตัวไหมตัวเดิมนะคะรวบ สาม สองก่อนอ่ะสองแล้วก็สามแบบนี้จนครบสิบสองหลักค่ะ ก็ขณะเดียวกันก็อย่าลืมทยอยใส่ใยให้กับตัวตุ๊กตาด้วยเราก็จะมาใส่ตัวคอกันนะคะก็ขึ้นโซ่หนึ่งเป็นหลักเริ่มต้นจากนั้นเราก็ถัก
นี้
X ค่ะ ต่อไปถักตัว A นะคะแทงเต็มเส้นนะคะเพื่อให้เขาเป็นลายเห็นเป็นจีบช่วงคอนั่นเองสอง ก็ทำแบบนี้สี่ครั้ง งงไหมดูเร็วไปหรือเปล่าจ๊ะถ้าเร็วไปนะคะตรงช่วงแถวๆนี้เขามีตัวฟันเฟืองอยู่ปรับช้าปรับเร็วตามผู้ดูได้เลย หลายคนจะงงว่าอ้าวพอถัก X แล้วต่อไปจะตรงไหนเรามองไม่เห็นเนาะดึงดูดีๆค่ะตรงนี้มันจะมีรอยถักอยู่เนาะแล้วเราก็มาในหลักถัดไป เห็นไหมคะตรงไหนไม่มีรอยถักตัวเปียเขาก็ว่างไม่เต็มนั่นเอง ระวังโดนใยโพลีด้วย ก็นับทวนกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราได้ทั้งหมดแปดตัว X แล้วทีนี้ในตำแหน่งตรงนี้นะคะแถวถัดไปนะคะก็ในแถวที่สิบ สิบหกนะคะเราจะถักเขานะคะเป็นคอนั่นเองจิ้มเต็มสันเปียเลยจ้าแล้วก็ ใส่ V ให้เขานะคะ จิ้มครั้งที่หนึ่งจิ้มครั้งที่สองลงในหลักเดียวกันอย่าลืมนับด้วยนะคะแถวนี้ให้ได้ทั้งหมดสิบหกหลักค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ดูเขายังไม่แบะเนอะเดี๋ยวพอเราขยายไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะแบะเองต่อไปแถวที่สิบเจ็ดนะคะอุ้ยโทษทีหลุดเฟรมเราก็จะใส่ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ไปหกครั้งค่ะ พยายามเกี่ยวเต็มเส้นด้วยนะ มีแอบแตก <laughs> ก็ดึงแน่นนะคะ ก็เลยจะเป็นทรงนี้ ต่ออีกห้าคู่ค่ะ เมื่อกี้พูดผิดจ้าอ่ะ เอ็กซ์ วี นะคะ เอ็กซ์ วี ไปทั้งหมดแปดคู่นะคะ ก็นับแล้วได้ยี่สิบสี่ไหมนะอ่ะต่อมานะคะแถวถัดมาในแถวที่สิบแปดกันนะคะ เราก็จะใส่ สอง เอ็กซ์ วี นะคะ จาก ยี่สิบสี่ ถูกบวกแปด อ่ะนะคะ จะได้ สามสิบสองไหม ก็อย่าลืมนับด้วยนะคะ เร็วไปไม่เอ่ย จะเป็นประมาณนี้นะคะ อีกเจ็ดคู่ค่ะ สาม แล้วก็ สี่ แปด นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็เกี่ยว พรึด โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม นะคะ เราก็จะถักเป็นปกติทั้งหมด สามสิบสอง หลักนะคะ ไม่เพิ่มไม่ลด คราวนี้เราไม่อยากที่จะ เอ่อ มานั่งย้อนนับเนอะอ่ะ เราก็ถักไปสักระยะหนึ่งนะคะ ให้เขาพอมีพื้นที่ จากนั้นแล้วปลดไอตัวตะขอเนี่ยค่ะนะคะ ก็ไปมาร์คเขาไว้ณตรงนี้ นะคะ พูดง่ายคือตรงนี้เราจะถักช่วงส่วนด้านหน้าเขาไปห้าแถวนะคะ อย่าลืมนับหลักและนับแถวด้วยค่ะ มาถึงณตรงนี้เราก็มานับกันดูจ้ะว่าได้ห้าแถวไหม เวลานับก็ นับต่อจากตัวที่เรากัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะคะ พอเราได้ห้าแถวแล้วเราก็ขึ้นตัวโซ่หนึ่งนะคะ เพื่อเป็นหลักเริ่มต้นของแถวแรกนั่นเองอ่ะจากนั้นแล้วแถวถัดมานะคะ แถวที่ยี่สิบสี่นะ เราก็จะทำการลดเขานะคะ ก็ทำการ ขึ้นโซ่ตรงไหน เราก็จะถัก x กันตรงนั้นนะคะ ก็จะใส่หนึ่งหลักที่สองก็ยังคงเป็น x ต่อไปในหลักที่สามนะคะ เราก็จะเกี่ยวเส้นหน้านะคะ เพื่อทำการลดนั่นเอง อ่ะ ก็จะเป็น สอง x a นะคะ ไปแปดรอบ หนึ่ง สอง a ตัวที่ สอง ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สองนะคะ แล้วก็กลับมาในหลักที่หนึ่งนะคะ ก็ทำการรอหอหรือการจบ C นั่นเอง ก่อนจะไปกันต่อเดี๋ยวเราไปเติมใยให้กับหัวกันก่อนนะคะ สภาพก็จะเป็นทรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ เกี่ยว ขึ้นโซ่เป็นหลักเริ่มต้นในแถวถัดไปนะคะ แถวที่ยี่สิบห้านะคะ เราจะทำการถัก x ขาเดียว อืด แล้วก็ผ่าน แท็กถักเส้นหลังนั่นเองนะคะ หรือการถัก B L O นั่นเอง สอง พยายามระวังใยโพลีทะลักมาด้วยนะคะ สาม ก็ไปอย่างนี้จนกระทั่งถึงหลักสุดท้ายมาดูกันว่าได้ยี่สิบสี่ไหมเอ่ย ยี่สิบ สาม และ ยี่สิบสี่ ในขณะเดียวกันเห็นไหมคะ ขวัญจะเอา นิ้วกดใยโพลีเอาไว้ด้วยนะ โอเค กลับมาในหลักที่หนึ่งค่ะ แล้วก็รอหอหรือการจบ สี่ จะสังเกตว่าขวัญจะดึงกลับไปครั้งนะคะ ให้ห่วงเขาชิดติดกันนั่นเอง มาในหลักที่ ยี่สิบหก คราวนี้เราจะถักโดยการหักมุมให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมกันนะคะ ก็แทงเต็มสันเปียเป็นปกติจ้า หนึ่ง สอง จากนั้นแล้วเราจะใส่ตัว A นะคะ แทงเต็มเลย นะคะ จากนั้นก็ หนึ่งครั้งไว้บนไม้ แทงเต็มอีกที ค้างไว้บนไม้ สามแล้วใช่ไหมคะ ลูดผ่านครั้งที่หนึ่ง A ปึ๊ด อีกทีหนึ่งค่ะ สามห่วงบนไม้ แล้วก็รูดอีกที สอง ก็คือง่ายๆว่าแถวนี้นะคะ เราถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ สอง A ไม่งงกันเนอะ อ่ะ เดี๋ยวอีกทีนะคะ พอจิ้ม A นี่ปุ๊บมาหลักถัดไป โอเค เดี๋ยวเราไปทำอีกสองคู่ค่ะ เมื่อนับทวนแล้วนะคะ แถวนี้เราจะได้ สิบหก นั่นเองนะคะ จากนั้นแล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็รวบทุกหลักเลยนะคะ รวบก็คือการถัก A นั่นเองนะคะ A ไปทั้งหมด แปด ตัว ถ้าเขายังห่วงไม่ติดกัน เราก็จะถัก A แบบนี้ไปนะคะ จนกว่าเขาจะชิดติดกันนั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยววน A ไปก่อนค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะปิดงานกันนะคะ เราก็มาเช็คความ ความอัดของใยก่อนว่าใยเขาเข้ากันทั่วถึงหรือยังนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะออกมาเป็นเหลี่ยมๆแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปถักแถวสุดท้ายนะคะ ด้วยการถัก A อีกสี่ตัวจ้า หัวเข็มยังคงใช้หัวเข็มเบอร์ สี่ทับศูนย์เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ก็รูดออกให้หมด จากนั้นแล้วก็เกี่ยว แล้วก็ A จ้า จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายไหมโดยเหลือปลายไหมให้ยาวกว่าปกตินิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเข็มนะคะ เข็ม โครเชต์ เออไม่ใช่ เข็มเย็บนะคะ เข็มเย็บไหมพรมของเรานั่นเอง ร้อยเข้าไป จากนั้นเราจะทำการลูดปิดเขาตรงนี้นะคะ ก็ เย็บปิดนั่นเอง เกี่ยวขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ดึงผ่าน เอาให้เต็มเส้นนะคะ แล้วก็ดึงผ่าน สาม แล้วก็หลักสุดท้าย แล้วก็ดึงจ้า โอเค เขายังดูปูดๆอยู่เนอะ เราก็ จิ้มกด อันนี้คือการเย็บแบบเย็บกดนั่นเองนะคะ เพื่ออะไรให้หน้ากรูทเขาดูเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ดูหักมุมหักเหลี่ยมอ่ะนะ นิดหนึ่ง ขาได้แล้ว ตัวได้แล้ว หัวได้แล้ว อ่ะ เอาแขนนะคะ มาเย็บประกบกัน ตึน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  ก็ กลับมาณจุดเริ่มต้นก็คือรอยต่อที่เราได้ถักตัวเอ่อ x ขาเดียวนะคะ B L O เอาไว้นั่นเอง ชึบอ่ะจากนั้นแล้วเหลือปลายไหมเข้าไว้นิดนึง ลอดผ่านค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งเพื่อเริ่มต้นนะคะ ถัก x ค่ะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตามนี้เป๊ะนะ x หนึ่ง ต่อมาพันหัวเข็มถักตัว T นะคะ ต่อมาพันหัวเข็มถักตัว F แล้วก็ F ซ้ำอีกทีก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็พันหัวเข็มถักตัว T แล้วก็ถักตัว X ในหลักถัดไป จะสังเกตว่าขวัญจะพาดไหมตัวนี้ไปด้วยนะอ่ะ ซี่ฟันเขาจะเขาเรียกอะไรนะไม่ไม่ไม่สม่ำเสมอกันก็แล้วแต่เราเลยจ้าเราอาจจะแบบโผล่มาปุ๊บอันนี้เราตก X ใช่ไหมคะ T เอ้ยเป็น F ไปเลยก็ได้ F อ่ะ T แล้วก็ ตัว X ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ค่ะให้เขาเป็นเป็นแง่งตัวส่วนด้านบนนั่นเอง จากนั้นแล้วก็เหลือปลายไหมไว้เก็บงานนะคะก็ถ้าเราอยากให้ตาน้องเขาปุดปุดปนปนแบบนี้นะคะเราก็ ถักเป็นฐานด้านล่างก่อน ปึ๊บอ่ะจากนั้นแล้วนะคะก็หนึ่งสองสามขึ้นโซ่สามเสร็จแล้วกลับมาในหลักที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ ลูดผ่านหมดไม่ต้องดึงสูงนะคะ ถักตัวทีไปหมดแปดครั้ง สาม จิ้มลงไปลอดผ่านหมด สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าละ หก เจ็ด แล้วก็ แปด แล้วก็จบด้วยตัวสี่ ทำสองชิ้นแล้วก็เอาตาดำมาแปะปิดนั่นเองถ้าไม่อยากให้เขาปูดโปนมากเนาะเราก็ตัดไหมค่ะแล้วก็ปักตาเขานั่นเองนะคะ สีตาก็แล้วแต่เราว่าเราจะเอาสีขาวสีน้ำตาลอ่อนหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็ตอนนี้เพิ่งติดใหม่ๆนะคะก็จะเป็นรอยคราบกาวได้เพราะว่าเอ่อ กาวเขายังไม่แห้งสนิทดีนะคะก็จริงๆขวัญก็มีเทคนิคการแก้ไขตอนติดกาวเป็นรอยคราบกาวมา แล้วบ้างนะคะก็ลองทำดู นะคะอันนี้ก็จะเป็นการปักซ้ำ หางตาเขานั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปักปากให้กับตุ๊กตากัน พอตัดไหมได้ ยาวพอประมาณแล้วนะคะ ก็ขมวดปม แล้วก็ จิ้มไปเน้นไปในโซนด้านหลังนะคะ จากนั้น เราก็ให้ต่ำกว่าตัวตาเขาสักนิดนึงนะคะ สักประมาณแถวหนึ่ง ดึง แล้วก็พาดมาอีกฝั่งหนึ่ง กลับหัวนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดงงก็ขออภัยด้วย อ่ะ ก็ เป็นลักษณะนี้แล้วก็ค่อยๆระวังแทงโดนส่วนอื่นนะคะ เกี่ยวตรงกลางนิดนึง โอเค แล้วก็กลับมาหลักเดิม ทะลุไปด้านหลัง เน้นว่าทุกอย่างต้องอ้อมไปด้านหลังนะคะ เพื่ออะไร เพราะว่าเวลาถ้าเกิดมันเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นรอยตัดต่อต่างๆ ก็จะอยู่ด้านหลังไม่เห็น โอเค ได้ปักแล้ว ทีนี้เราก็จะไปทำ ใบไม้แบบนี้กันค่ะ สีใบไม้จะเป็นเขียวอ่อนก็ได้ เขียวเข้มก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัว Baby Groot ของเราว่าเป็นน้ำตาลแบบไหน ถ้าน้ำตาลอ่อนก็เขียวอ่อนอะไรอย่างนี้ แล้วแต่เลยจ้า อ่ะ ทีนี้เราก็จะมา เอ่อ ใช้หัวเข็มเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ ขึ้นโซ่จ้า ฮึบ อ๋อ ขอโทษที เหลือปลายไหมไว้สำหรับตอนเย็บเก็บงานด้วยนะคะ เหลือเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง ขึ้นโซ่เก้าค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค พอเราได้โซ่เก้าแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้านะคะ รวมตัวโซ่ที่เราเพิ่งขึ้นเมื่อครู่นี้ก็เป็นทั้งหมดหก จากนั้นแล้วไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ กล้องเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ วูบไปวูบมา อึ๊บ เห็นไหมคะ ได้แล้วค่ะหนึ่งใบ ก็ขึ้นต่ออีกเก้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ถอยกลับมาห้าหลัก เกี่ยวหลักที่หก แล้วก็ลอดผ่านสี่ นะคะ ก็ทำให้ได้สักประมาณแปดใบ ถ้าปลายมันเหลือยาวๆเนาะ เราก็มาทำเป็นกระจุกเหมือนใบไม้พึ่งขึ้นก็ได้นะคะ ก็ตวัดเข้าไปแบบนี้ นะ เอ่อ ตำแหน่งช่วงปากนั่นเอง ทรงเดียวกันจ้า แต่ว่าไม่ต้องดึงเขาแรงมากนะคะ เดี๋ยวใบเขาบุ๋มลงไป เราแค่ต้องการรอยประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็ ทำเป็นเส้นวนๆไปสัก สองสาม รอบ ก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนว แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำส่วนที่เป็นตัวใส่พวงกุญแจกัน จิ้มกลับไปทางเดิมค่ะ ให้อยู่ประมาณช่วงตรงกลาง เราจะได้ไม่ต้องจิ้มที่ตัวตุ๊กตานะคะ ทำเป็นที่คล้องให้เขาเสร็จเลย ก็พันสักสอง สองรอบ อันนี้นี่คือนิ่งนี่คือดูดูว่า เออ มันเบี้ยวไหม โอเค พอได้สองรอบแล้วก็ cut work ค่ะ เกี่ยว ปึ๊บ ดึงให้ชิดนะคะ ค่อยๆเรียงใหม่ให้เป็นตัวหนอนไปเรื่อยๆ ทีนี้เศษไหมที่เหลือตรงปากนะคะ เราก็อย่าเพิ่งตัดทิ้งทันทีนะคะ เราก็เอามาแซมแซมช่วงระหว่างใบนะคะ ให้เป็นเหมือนว่าเป็นตัวดอกไม้ที่กำลังจะขึ้นนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าเขายังเป็น baby อยู่นะคะ Baby Groot Baby Groot ของเราอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องขึ้นเยอะค่ะ ก็ย้ำณจุดเดิมสักสองหรือสามครั้งนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เราต้องการให้เขานูนๆขึ้นมา เป็นตุ่มดอกนั่นเอง ก็สอดปลายนิดนึง ให้เขาเป็นตัวตุ่ม พยายามให้อยู่ใกล้กับตัวใบไม้ให้มากที่สุด ก็ดูอีกทีนะคะ อาจจะกลับหัวกลับหางบ้างอะไรบ้าง ซ้ำที่จุดเดิม พยายามแทงเข็มกลับมาที่จุดเดิมนะคะ ถ้าแทงกระจายไปมันจะดูไม่เป็นดอกไม้เนาะ อีกหนึ่งทีอึ๊บ แล้วก็ พันตรงก้นเขานิดนึง แล้วก็จิ้มกลับที่จุดเดิม ก็ถือว่า Baby Groot สองเวอร์ชันนะคะ
อะไร
เวอร์ชันไม้แก่กับสีไม้อ่อน เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นไกด์ไอเดียให้กับหลายๆคนอยากจะทำตุ๊กตา Baby Groot นะคะ Guardian of the Galaxy ภาคสองนั่นเอง หรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe like แชร์เป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะคะ แถวด้านล่าง ตรงนี้ ตั้งกล้องใหม่หามุมไม่เจอ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปกันก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น เปิดกระดิ่งด้วยค่ะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอด วันนี้ก็ Baby Groot ไปก่อนค่ะ บาย